ดีครับพี่น้องสวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาถึงเป็นอย่างที่เรียบร้อย โอ้ยบ้านตาดครับร้านค้าร้านขายเพียบเลย เอาที่ไปจอดใจได้บนนี้รถบันนี้ นี่มองเขาวะเนี่ย โอ้ลงทานพี่น้อง สถานที่ทำการแสดงมือแรกนี่ครับ โอ้ยมีแต่โรงทานเลย โอ้มันมีผมจอดอยู่ข้างหลัง โอ้มีหอนหาเสียง โอ้ยหุ่นมองอยู่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อาญะเลย ดิมอาญะเลย มองอยู่ไหม นี่เงียน ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ ไป ฮอดแล้ว เออ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ลุกลุกพี่ลุก
นี่ครับ
ลุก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  โอ้ยผูกเปเลยทั้งเนี่ย ทางนี้ผูกเปเลยครับ นอนไปนี่หรือหันก็ฮอด บ่ทันนอนอยู่
แต่เช้าบ่ทันได้นอน
ห่วยคือบ่นอน
มันบ่หลับ
บ่ โอ้ยไปกินไปจอดกินข้าว ข้าวเพื่อนกวางแซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักทั่ว ตำบักทั่วกินโอ้ยแซ่บขนาด
นอนไส
นี่แล้วน้ำปลาน้ำดงน้ำมันนี่แล้ว ต้นไม้หุ้มต้นไม้นี่แล้วนี่
ต้นไม้มันแดดส่อง นี่แหละปลูกเป็นแล้ว
อันนี้ก็ผูกได้นี่มันบ่รู้ดอกนี่เขามาผูกข้างในทีละนี่ เอาเปียผูกข้างในพี่ นี่นอนศาลานี่คักเลยนี่หุ้มมันมือนี่บ่มีแดดนี่ คันจะกินข้าวย่างไปลงทานมาเฮาบัดนี้ คนนี้เห็นลงทานแต่ทางเขาวัดพุ่นน่ะ โอ้ยขี่ไกลพุ่น ในคิวงานเขียนบ้านตาดอึง บ้านตาดอึงว่าซั่นโอ้ย เดี๋ยวก็มี ก็ว่าอยู่มันมีแต่ประเทศไทยอยู่บ่แต่บ้านตาดอึง ถามผู้เฒ่าข้างทางว่า แต่กี้มันชื่อบ้านตาดอึงแล้วว่าซั่นตอนบัดนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตาดทองว่าซั่นเปลี่ยนเป็นบ้านตาด พูนสิพาข่อยเลี้ยวเข้าป่าอ้อยพุ่นบ้านตาดอึงไหม โอ้ยจะเขียนอะไรดอกเขียนคิวงานก็ได้
โอ้ การ การ
ท่านคุณล้างอ่ะ โอ้ยมีคนแบกปีให้ ค่าขนาด มีคนแบกปีเนาะท่านคุณล้างเนาะ ผูกให้แล้วไหม
เอามาได้
พูดผูกข้างในพุ่นเดี๋ยวไปผูกข้างนอกนี่ แดด
โอ้ถือพัดลมมา
เอาเด็กด้วยมันน้ำเจ้าบ่ ฮะ
บ่นะ
เขาบอกตังไหมมันมาน้ำไผ่
มาน้ำไผบุน้ำพี่ แล้วก็บักเตอร์แหมบักเตอร์ขับรถ
บ่นั่นแหละเขาขี่รถอย่างมา
ก็รถสมหมายเด้แต่ตะกี้8865น่ะ รถขาวบักเตอร์ขับมา
โอ้
เดินขับมาเนี่ย เดินขับรถมาเนี่ย
รถสมหมายใช่ปะ
ด้วย
โอ้ยลูกกระบะคันขาวๆเลย
รถกาแฟเก่า
เอาคือเอารถกาแฟมา
มันบ่ได้ใช้งานเลยอยู่พุ่นเนาะ
เขามานำเด้ ไปนอนอยู่พุ่น
โอ้เขาเจ้า เอามาส่งหมอตังกับอาจารย์แหม่มแม่นเลย ให้พาบักตังกับอาจารย์แหม่มมาเรียนซอย
แล้วแม่เรารถมาดิล่ะ
ก็เข้าใจก็พูดถึงมาส่งบักตังใช่ไหม ก็พาบักตังมาบักตังมันบ่มีรถมาดิมาเล่นกีตาร์บ่ทันงั้นก็บ่ได้มาแหละเขาเอารถกาแฟมา มันเห็นข่อยมันเฝ้าพากันย่างหนีอยู่ซั่นนี่
เออ
มันย้านเด้ข่อยให้เอามื้อเช้านี้
ใช่เลยบ่
ม่วยข่อยให้เอารถแล้วไปวนนั่นอันเว้าบ่จักความแน่น่ะข่อยบ่สนเด้ไผก็ตามเด้
มันก็จะหาอยู่ดอกตัวห้องอะ
การประพฤติตัวคำเว้าคำจาจังซี่ อันใดบ่ถูกบ่ควรก็ฮ้ายตั่ว เว้าบ่ฟังก็ฝ่ามือใส่กกหูตับบัดหนึ่งจั่งสิอยู่ คน เนาะพี่น้อง โอ้ย จะเป็นกว้างวัดนี่ก็ได้ พ้อน้องหัวม่วนช่องต้าวเบิร์ด ห้ามซีเรียสห้ามดราม่าเด้อครับ ให้แต่ผมดราม่าผู้เดียว <laughs> เฮ้ย ปุ้ยเนาะ รถจันหมดว่าคันนั้น เดี๋ยวน้ำด่างเข้ามาหรือบ่แม่น เอา เฮาได้หม่องอยู่หม่องเซาดีแล้ว บัดนี้เฮาก็สินอนพักผ่อน แต่ว่า มัน วัดนี้มันบ่มีหม่องให้หมอลำลงในวัดนี่ มีบ่ เดินใด
บ่กว้างหนึ่ง
โอ้ย อย่าว่าดอก ข่อยเข้ามานี่ข่อยบ่ทันเห็นหม่องเดินลงหมอลำอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ข่อยเห็นหม่องเดียวนี่ ข้างโบสถ์นี่ หลังห้องน้ำเนี่ย หน้าห้องน้ำเนี่ย มันสิพอฮ้านเฮาหรือนี่ ฮ้านเฮามันต้องสนามฟุตบอลสามสนามพุ้นเด้ จั่งสิพอเดี๋ยวนี้ เพื่อ FC มาอีก 4-5 หมื่นคนพุ้น โอ้ย ตาย ไปถือแต่หม่องแคบๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เอา ซั่นก็ไว้แค่นู้นเท่ากันครับ บ่ แค่นี้บ่ โอ้ย ยังมีคนรับมุกให้อยู่ ขอบคุณ สวัสดีครับผม